แล้วในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าโลโก้ของทีม เอ็น บี เอ นะครับระหว่างใหม่ วี เอส โลโก้เก่าทีมไหนเนี่ยจะสวยกว่ากันนะครับไม่แน่นะครับโลโก้ปีเก่าๆของบางทีมเนี่ยอาจจะสวยกว่าก็ได้นะส่วนตัวผมก็เพิ่งมาติดตามบาสได้ไม่นานนะครับยังไม่รู้นะว่าโลโก้เก่าๆแบบสมัยยุคจอร์แดนยุคอะไรพวกนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าโลโก้มันเป็นยังไงก็จะมาดูไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆวันนี้ครับเราไปดูโลโก้ทีมแรกกันดีกว่าครับ และโลโก้ทีมแรกของเราครับนั่นก็คือโลโก้ของทีมแอตแลนตาฮอคนั่นเองนะครับโอ้โหทีมของพี่เทยังเขาตอนนี้นะครับด้านซ้ายจะเป็นโลโก้เก่านะส่วนอีกด้านจะเป็นโลโก้ใหม่นะครับซึ่งไอ้โลโก้ใหม่เนี่ยเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็เห็นเป็นเป็นปกติเนาะแต่ว่าโลโก้เก่าเนี่ยเฮ้ยเอาจริงผมว่ามันสวยนะเว้ยเฮ้ยผมว่ามันสวยนะโลโก้เก่าซึ่งชอบนะ hawk hawk นี่เหยี่ยวอะเออ hawk นี่เหยี่ยวนะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมชอบโลโก้เก่ามากกว่านะเออมันแบบว่าเป็นสีน้ำเงินปะน่าจะสีน้ำเงินแดงนะครับน้ำเงินแบบเข้มๆเลยแล้วก็เป็นรูป hawk นะครับนกนกเหยี่ยวเออนกเหยี่ยวนะครับเกาะลูกบาสอยู่ซึ่งซึ่งผมว่าผมชอบอันเก่ามากกว่านะอันใหม่มันก็มันก็ดูเป็นโลโก้ดีนะครับเขาน่าจะปรับให้มันแบบเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะครับมันดูแบบว่าเออมันดูทันสมัยกว่าอันเก่านะมันก็เป็นวงกลมแล้วก็มันก็ง่ายต่อการทำอะไรต่างๆมากมายนะครับและโลโก้ของทีมแอตแลนตาฮอคนะครับผมเลือกโลโก้เก่านะครับผมชอบโลโก้เก่ามากกว่านะครับไป ไปดูทีมต่อไปครับ แล้วทีมที่สองครับนั่นก็คือทีมบอสตันเซลติกนะครับหรือแชมป์ปีล่าสุดของเรานะครับโอ้โห โอ้โหเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> ไม่ไม่ต่างกันเลยเปลี่ยนแค่สีนะเออเปลี่ยนแค่สีนะครับแล้วก็เหมือนว่าไอตัวมาสคอตเขานี่ก็เหมือนจะมีมาตั้งแต่ปี เก่าๆนู่นเลยเนาะเออเหมือนว่าเขาจะใช้มานานมากนะครับกับโลโก้นี้นะอันนี้ก็เป็นโลโก้ซึ่งไม่ได้เก่ามากนะครับผมไปดูโลโก้ที่มันแบบว่าเก่ามากๆอีกอันนึงนะมันก็มันก็เก่าเกินนะครับ <laughs> มันก็ดูแปลกๆมันก็เก่าเกินต้องบอกไว้ก่อนว่าโลโก้ที่ผมมานี่คือเป็นโลโก้แบบว่าโลโก้หลักนะครับที่เขาใช้คือแต่ละทีมเนี่ยมันจะมีโลโก้ที่แบบว่าเป็นโลโก้แบบใช้ในสินค้าโลโก้ใช้ในโปรโมทใช้โฆษณานู่นนี่นั่นก็คือเขามีโลโก้หลากหลายมากนะครับแต่ว่าไออันที่ผมเอามาดูตอนนี้ก็คือเป็นโลโก้หลักที่เขาใช้นะไอตัวเนี้ยผมเห็นว่าเขาใช้มาตั้งแต่เก้าแปดแล้วมั้งเออไม่น่าจะแปดสิบได้แล้วมั้งครับไม่แน่ใจนะผมขออภัยนะครับใครมีความรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับก็นั่นแหละครับผมไปดูมาก็คือไอ้โลโก้สีขาวฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเขาใช้มาโคตรนานแล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนนะครับกลายเป็นแบบมีสี <laughs> เอาดูตรงผมก็ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับงั้นขออนุญาตเลือกแบบเลือกแบบใหม่แล้วกันนะ <laughs> ผมคิดว่าแบบใหม่ก็โอเคนะโอเคนะครับก็มีทรงมีสีนะเออ โลโก้ของทีมที่สามนะครับนั่นก็คือทีมบรุกลินเน็ตนั่นเองนะครับโอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้ก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะครับโลโก้เก่าเนี่ยก็เคยเห็นมาแล้วนะครับโลโก้ใหม่ก็ปัจจุบันนะเหมือนจะเป็นของปีนี้นะครับปีนี้เลยนะเออเขาเพิ่งเปลี่ยนเลยนะโลโก้เก่ากับโลโก้ใหม่นะครับซึ่งโลโก้ใหม่ก็เหมือนแอตแลนตาฮอคเลยนะรู้สึกว่าเอ้ยเขาปรับให้มันเป็นวงกลมเว้ยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าง่ายขึ้นนะครับมันไม่ได้แบบมีรูปทรงอะไรเยอะขึ้นแต่อันเก่าก็เป็นโล่ก็สวยนะผมว่าเอออืมส่วนตัวผมชอบเป็นโลโก้เก่าครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าโลโก้เก่ามันแบบว่าเป็นรูปทรงมันเป็นโล่ครับแล้วเออรู้สึกว่าชอบแต่ไอ้โลโก้ใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะไรเลย <laughs> มันดูแบบว่ามันดูแบบธรรมดาเกินอ่ะเหมือนตามโรงเรียนทั่วไปครับ <laughs> ผมขอเลือกเป็นโลโก้เก่าเลยนะครับชอบอันเก่ามากกว่านะ ต่อไปนะครับเป็นของอดีตสุดยอดทีมตลอดกาลนะครับนั่นก็คือชิคาโกบูนะครับซึ่งมีอยู่อันเดียวนะเขาไม่เปลี่ยนเลย <laughs> ไปดูในเว็บมาแล้วเขาไม่เปลี่ยนเลยมีอันเดียวนะครับก็ไม่รู้จะเลือกทำไมนะ <laughs> คือเขาใช้อันนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ใช้มาตลอดไม่เปลี่ยนเลยนะครับโอ้โห ยึดมั่นจริงๆแต่ก็ก็สวยนะผมว่าเออมันก็สวยนะครับตอนไปอยู่บนเสื้อเนี่ยลายมันค่อนข้างเท่นะผมว่าก็ก็ไม่รู้มันเลือกไม่เลือกไม่ได้นะ <laughs> คือชิคาโกบูก็อันนี้เลยครับมาทำนั้นไปต่อโลโก้ทีมต่อไปเร็วๆเลยนะกันนะครับ และมาอยู่กันที่อีกหนึ่งต้องเรียกว่าอีกหนึ่งทีมที่ผมค่อนข้างชอบนะครับในตัวของลาเมโลบอลมันเท่มาก <laughs> นั่นก็คือชาร์ลอตฮอร์เนสนั่นเองครับเป็นโลโก้ใหม่กับโลโก้เก่านะคือแบบว่าเชี่ย เป็นโลโก้ที่ผมชอบมากของทีมนี้นะครับโลโก้ใหม่ผมก็ชอบโลโก้เก่าผมก็ชอบมันสวยกันคนละแบบเลยเนาะซึ่งโลโก้ใหม่เนี่ยมันแบบว่ามันคมเนาะทุกอย่างคมมีเหลี่ยมมีแหลมส่วนโลโก้เก่าก็คือแม่งก็คือโคตรเกรียนแบบมันดูแล้วมันเกรียนมาก <laughs> มันเป็นผึ้งหรือเปล่าวะเออใช่ป่ะมันเป็นผึ้งเนาะเล่นบาสครับใส่รองเท้าด้วยเกรียนมากชอบโลโก้เก่านะเวลาเล่นใน เอ็น บี เอ ทู เค นะครับเล่นเกมมันผมจะชอบใช้โลโก้ของชาร์ลอตฮอร์เนสอันเก่านะเป็นโลโก้ทีมผมนะ <laughs> ผมชอบชอบชอบแต่โลโก้ใหม่ก็สวยนะอันนี้ก็คือแบบว่าเลือกยากมากแต่ก็นั่นเลยครับผมชอบโลโก้เก่ามากกว่านะ <laughs> ขอเลือกโลโก้เก่าแล้วมันมันกวนตีนนี่เออมันมีความกวนตีนสุดๆ และต่อมานะครับนั่นก็คือสุดยอดทีมของเราในอดีตก็คือคีฟแลนด์คาวาเลียนะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมชอบโลโก้เก่าโคตร <laughs> โลโก้เก่าคือมันเท่มากมันมีดาบเนาะเออโลโก้เก่าๆมันจะมีดาบอยู่นะครับซึ่งผมชอบ ชอบโลโก้เก่ามากแล้วก็ไอตัว C ของเขานะครับในอันใหม่เนี่ยแล้วก็สีด้วยเออสีของคลีฟแลนด์เนี่ยเป็นสีที่ผมค่อนข้างชอบเนาะมันเป็นแบบแดงเลือดหมูปะวะไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมชอบความสีสันสดใสของโลโก้เก่ามากกว่านะครับที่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 เลยนะครับผมเทไปทางโลโก้เก่าแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย <laughs> โลโก้ใหม่ไม่ก็ชอบเลยเอาจริงบางทีเขาก็จะเหลือแต่ตัว C เนาะผมชอบอันเก่าอะ <laughs> อันเก่าที่เทมาก สุดยอดทีมลุ้นแชมป์ของเรานะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือดัลลัสเมเวอริกนะครับทีมของลูก้าดอนชิกของเราโอ้โหโลโก้เนี้ยเท่าที่ดูมานะครับมันมันเหมือนเขาจะเปลี่ยนมานานมากๆแล้วนะครับโลโก้เปลี่ยนมาเป็นไอ้รูปม้านี่นะก็คือเหมือนเขาเปลี่ยนมานานแล้วแล้วก็ไอ้โลโก้ด้านซ้ายเนี่ยเป็นโลโก้ที่เก่ามากเก่าแบบเก่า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 เลยนะครับจำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับ อี พี หน้าๆผมจะบอกด้วยแล้วกันนะครับว่าเป็นปีไหนนะ อี พี นี้ขออนุญาตยังไม่ได้ลงลึกข้อมูลขนาดนั้นนะครับตอนนี้ก็ดูแค่ดีไซน์ไปก่อนนะ <laughs> ตามที่เห็นนะครับว่าโลโก้เก่ามันแบบว่า <laughs> มันก็เก่าจริงๆครับมันแบบมันง่ายๆเลยเนาะเป็นลูกบาสสีเขียวนะครับมีตัว เอ็ม นะย่อมาจาก Mavericks นะครับแล้วก็ใส่หมวกคาวบอยแต่พอมันเป็นโลโก้ใหม่ปุ๊บแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากโคตรคมก็คือผมชอบโลโก้ใหม่มากกว่านะขอเลือกโลโก้ใหม่นะ <laughs> ซึ่งเท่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 จริงๆธีมของเขาก็เป็นสีแบบฟ้าดำฟ้าขาวอย่างนี้นะครับเออสวยก็เลือกโลโก้ใหม่ครับผมโลโก้ใหม่สวย อ่าต่อไปนะครับเป็นสุดยอดทีมแชมป์ของเราทีมแชมป์เก่าแล้วกันเออแชมป์เก่านะครับเดนเวอร์นักเก็ตนะนิโคล่าโยคิชนะโอ้โหเป็นรูปภูเขานะเออตอนที่ผมได้ยินชื่อทีมนี้ครั้งแรกก็นึกว่าเป็นไก่นักเก็ตเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่นะจะเป็นภูเขานะครับเหมืองเป็นแร่นะครับเป็นภูเขา ซึ่งผมก็คิดว่าผมชอบโลโก้ใหม่มากกว่านะเพราะว่า <laughs> ด้วยด้วยเรื่องของสีนะครับสีผมรู้สึกว่าไอ้โลโก้เก่านะมันเป็นภูเขานะแต่ว่ามันจะใช้สีน้ำเงินเข้ามาแทรกด้วยอันนี้พูดถึงโลโก้นะก็มันเป็นสีน้ำเงินเหลืองนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่แต่นั้นสวยนะเออแต่มันสวยนะเขาทำให้มันสวยนะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะการแบบใส่ภูเขาอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับไปเขียนเดนเวอร์นักเก็ตนะเออแต่ฟอนต์คำว่านักเก็ตนี่สวยมากแบบผมชอบนะเออแต่ว่าออกดีไซน์มันผมถ้าเทียบกับอันใหม่แล้วเนี่ยผมชอบอันใหม่มากกว่าผมชอบการใช้สีของเขามากกว่านะครับอันใหม่นะเป็นสีทองนะเออน่าจะทองเลยเนาะไม่ใช่เหลืองเออทองนะครับ <laughs> แต่ก็ยังคงความแบบภูเขาของเขานะที่แบบว่าใส่ไว้ข้างบนเนาะเล็กๆเออแต่ก็โอเคนะนั่นแหละครับผมชอบโลโก้ใหม่มากกว่านะครับผมเลือกโลโก้ใหม่ครับ ต่อไปนะครับทีม Detroit Pistons นะครับโอ้โหทีมนี้ผมชอบชื่อเขามาก Detroit Pistons นะครับแต่ว่าโลโก้เอานี่คือโคตรแว้นมากครับ <laughs> คือแว้นมากมีม้าไฟนะครับตรงตัว S เนี่ยเป็นท่อไอเสียด้วย <laughs> ซึ่งแบบว่าโคตรจี๊ดจ๊าดสุดๆนะครับแล้วก็โลโก้ใหม่นะครับ Detroit Pistons ก็คือแบบว่าโล้นมาเลยเป็นลูกบาสอย่างเดียวแล้วก็เป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับโอ้โหคือโล้นมากโอ้โหอันนี้ก็เลือกยากแต่ผมผมก็ค่อนข้างชอบสีแดงน้ำเงินเขานะครับสำหรับโลโก้ใหม่นะแต่ว่าโลโก้เก่าแม่งเท่มาก <laughs> ไม่อย่างกับโลโก้แบบว่าแก๊งฮาร์เลย์เดวินสันนี่เลย <laughs> แต่ว่าเอาตรงๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเยอะไปนะครับก็ผมขอเลือกเป็นโลโก้ใหม่แล้วกันนะผมชอบโลโก้ใหม่มากกว่านะครับมันมินิมอลดีมันดูเหมือนจะทั่วไปธรรมดานะแต่ว่ามันก็มีความเป็นดีทอยนะครับก็คือการใช้สีของเขาเนาะก็น่าจะเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับซึ่งมันตัดกันดีนะผมชอบอาจจะเพราะว่าผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อย ชอบม้าเขาเท่าไหร่มั้งเออม้ารูปทรงม้าอะไรมันอาจจะยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะ <laughs> ก็เลือกเป็นโลโก้เก่านะครับ แล้วมาถึงโลโก้ของทีมสุดท้ายของเราใน อี พี นี้นะครับนั่นก็คือสุดยอดทีมขวัญใจมหาชนตลอดกาลผมจะให้เวลาคุณสามวินะครับว่าเป็นทีมอะไร หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องครับผมเป็นทีม Golden State Warrior นั่นเองครับโอ้โห ต้องสเตฟเฟนเคอร์รี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับการยิงสามของเขาแม่งใครๆก็ชอบเนาะซึ่งโลโก้เก่านะครับของ Warrior <laughs> เป็นแบบว่านักรบหรือเปล่าวะนะน่าจะนักรบนะครับถือหอกวะเป็นไฟฟ้านะครับโลโก้ใหม่จะเป็นสะพานนะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเขานะครับ Golden State นะโลโก้ใหม่ก็สวยนะครับโลโก้เก่าก็สวยนะซึ่งแบบว่าโลโก้เก่านี่คือแบบฉีกเลยนะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนกันเลยแบบว่าคนละแบบเลยอะคือฉีกไปเลยนะครับ แต่ก็สมกับคำว่า Warrior นะเออเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นนักรบถือหอกนะ ตอนแรกผมมองเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วย <laughs> น่าจะนักรบโรมันหรืออะไรสักอย่างเลยมั้งนะครับไม่สวยคนละแบบ แต่เอาจริงๆผมชอบโลโก้ใหม่มากกว่านะครับ <laughs> โลโก้เก่าเขาก็เท่ สีมันก็สวยนะของ Golden State นะครับ เป็นสีน้ำเงินทองน้ำเงินเหลืองนะครับ เท่เท่เท่ชุดเขาก็สวยนะครับ เออ ส่วนโลโก้เก่าเนี่ยผมไอ้ก็มันก็มันก็ผมรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับพวกคลีฟแลนด์เนาะเออเหมือนคลีฟแลนด์เหมือนฮอกเหมือนอะไรพวกนู้นเลยนะครับ มันก็แบบว่าน่าจะเป็นคู่สีแบบว่าสมัยเก่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้าไอ้โลโก้เนี่ยไปอยู่บนเสื้อนะครับ ผมน่าจะชอบอันโลโก้ใหม่มากกว่านะแต่โลโก้เก่าก็สวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยนะมันเท่เออเอางี้ดีกว่ามันเท่โลโก้เก่ามันเท่ส่วนโลโก้ใหม่มันสวยนะครับมันมันมันสวยคนละอย่างกันนะโอเคงั้นผมขอเลือกเป็นโลโก้ใหม่ครับผมยูฮู โอเคมาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโลโก้ของทีม เอ็น บี เอ ใหม่ วี เอส เก่านะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละทีมนี่สวยๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหผมไม่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า เฮ้ยมันสวยนะ เออเอาจริงไม่ใช่ว่าไม่สวยนะที่ผมมาเลือกนี่ก็แค่เลือกขำๆเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับคือมันสวยทั้งสองนะแล้วแต่คนจะชอบส่วนใครนะครับชอบโลโก้ของทีมไหนบ้างคอมเมนต์มาด้านล่างครับมาร่วมเล่นไปด้วยกันนะเออว่าคุณอาจจะชอบโลโก้ Warrior อันเก่าก็ได้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณชอบโลโก้ของทีมไหนบ้าง ยังมีทีมอีกเยอะแยะเลยนะใน เอ็น บี เอ นะครับ งั้นไว้มาต่อกัน อี พี สอง แล้วกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะ คุณกดติดตามผมไว้เลยครับ คุณจะต้องชอบคลิปต่อไปผมแน่ ยังมีคลิปอีกมากมายนะครับใน channel เอาไว้เลือกดูกันได้นะครับสองฝั่งเลย ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผม ไป